สวัสดีครับผมคุณกำลังอยู่กับ BEAU Marrakkid นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนคอรัสเพลงเหนื่อยใจนะครับ ต้นฉบับก็คือของ เอ็กซ์ แอล Step เวอร์ชั่นที่ดังที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นของอิงค์วรันธรเนาะแบตจะหมดอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะ ชาร์จแบตแป๊บ โอเค โอเค อันนี้เราไปฟังกันเลยดีกว่า
หมดแล้วฉันรักเธอหมดใจ ทุ่มเทไปทุกอย่างแต่ความหวังยังดูเลื่อนลอยไกลห่างออกไป เมื่อเธอไม่เคยมองเห็นเหนื่อยใจ เหมือนใกล้จะหมดแรงที่ทำไปทุกอย่างแต่ไม่เห็นจะมีอะไร ที่เธอ ต้องการก็คงไม่มีวันนั้นที่เธอพอใจ
คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูช่วงแรกกันเลยดีกว่า
หมดแล้วฉันรักเธอหมดใจ
อันนี้เนี่ยผมก็ร้องให้มันอยู่ในคีย์ A นะครับ หมดแล้วก็จะอยู่ที่ตัว เป็นแบบโด sharp C sharp หมดแล้วฉันรักเธอหมดใจ อ่าลายประสานก็เป็นหมดแล้ว แล้วก็ฉันรักเธอหมดใจ ตัวนี้นะครับ ฉันรักเธอหมดใจ เออหมดแล้ว ฉันรักเธอหมดใจนะครับ ตัวนี้
ทุ่มเทไปทุกอย่าง
อ่า ทุ่มเทไปทุกอย่าง คำว่าไป ทุ่มเทไปทุกอย่าง ทุ่มเทไป คำว่าไปมันก็จะสูงหน่อยนะครับ แล้วก็ลายคอรัสมันก็จะวิ่ง หนีขึ้นไปอีกนะครับ
ทุ่มเทไปทุกอย่างแต่
อ่า อย่างที่ผมบอกก็คือคอรัสต้องร้องให้ลายประสานมันลงไปกับคอร์ดนะครับ มันลงที่คอร์ด D พอดีนะครับ ก็คือคอร์ด สี่ของสเกล อ่า ตัวนี้ ก็จะเป็น D มันตกตัวนี้ ไป ทุกอย่าง ไปทุกอย่าง เห็นไหมครับ อ่า ก็คือ C sharp มันก็เป็นตัวที่ตัว major เซเว่นของ D ทุ่มเทไปทุกอย่าง ตัวนี้ครับ เออ อ่า ทุ่มเทไปทุกอย่าง ทุ่มเทไปทุกอย่าง นะครับ
แต่ความหวังยังดูเลื่อนลอยไกลห่างออกไป
แต่ความหวังยังดูเลื่อนลอย มันก็เป็น D minor แต่ความหวังยังดูเลื่อนลอย ก็เป็นตัว minor พอดี แต่ความหวังยังดูเลื่อนลอย เนี่ย หวังลอย ตัวนี้ครับ แต่ความหวัง อ่า ลายหลักก็จะเป็นอยู่ที่ตัวนี้ หวังยังดูเลื่อนลอย ผมกดคอร์ดก็จะได้ประมาณนี้ อ่ามันก็จะเป็นคู่หกนะครับคู่หกสูงแต่ความหวังยังดูเลื่อนลอย
แต่ความหวังยังดูเลื่อนลอยไกลห่างออกไป
ไกลห่างออกไป อ่าตัวนี้ครับก็ตัวออกไป ไป ครับมันก็จะเป็นคู่สามไป เป็น B กับ A ไปใช่ไหมแล้วก็ตัวบน ไป อย่างนี้นะครับ อ่า
เมื่อเธอไม่เคยมองเห็นเหนื่อย
เมื่อเธอไม่เคยมองเห็นเมื่อเธอ
เมื่อเธอไม่เคยมองเห็น
เมื่อเธอไม่เคยมองเห็นตรงๆเลยมองเห็นนะครับ อ่าเป็น D กับ E มองเห็น
เมื่อเธอไม่เคยมองเห็นเหนื่อยใจ
เหมือนเดิมครับตรงนี้ทำนองมันซ้ำแล้วเราก็ซ้ำได้นะครับ
เหมือนใกล้จะหมดแรงที่ทำไปทุกอย่าง
ตรงนี้ก็ซ้ำ
แต่ไม่เห็นจะมีอะไร ที่เธอ ต้องการ
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเป๊ะเลยทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลยแปลว่าเพลงนี้มันมีแค่คือเพลงนี้มันมีมันมีแบบสองอ่าเขาเรียกสองประโยคนะครับที่มันเหมือนกันนะครับมันก็ซ้ำกันได้เพลงนี้ไม่ยากครับ
ก็คงไม่มีวันนั้นที่เธอพอใจ
อ่าก็เป็นตามสเต็ปเลย นะก็คงไม่มีวันนั้นที่เธอพอใจ นะครับ
เธอ ต้องการก็คงไม่มีวันนั้นที่
คราวนี้คำว่าก็คงไม่มีเนี่ยผมว่ามันควรที่จะดับนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องไปคอรัสอะไรมันมาก
ก็คงไม่มีวันนั้นที่เธอพอใจ
อ่านะครับ ก็ลายประสานนะครับหลักๆก็คือต้อง support ให้ลายหลักเขาโดดเด่นขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมแบบแนะนำนะครับก็ลองไปฝึกกันดูเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะไม่มากก็น้อยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเฮ้ อ่ะเดี๋ยวไปฟัง เดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปฟังแบบเต็มๆอีกสักรอบนะครับโอเค
หมดแล้วฉันรักเธอหมดใจ ทุ่มเทไปทุกอย่างแต่ความหวังยังดูเลื่อนลอยไกลห่างออกไป เมื่อเธอไม่เคยมองเห็นเหนื่อยใจ เหมือนใกล้จะหมดแรงที่ทำไปทุกอย่างแต่ไม่เห็นจะมีอะไร ที่เธอ ต้องการก็คงไม่มีวันนั้นที่เธอพอใจ
โอเเค